เข้ามาตรงนี้ก็เห็นบ้านชัดเจนแล้วก็นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีถนนอีกครับเพื่อนๆมีถนนตรงนี้อีกติดถนนใหญ่เลยนะครับ นู่นเลยครับถนนใหญ่ เห็นรั้วชัดเจนเลยนะครับนี่เลย นี่ฮะ นี่ถนนใหญ่ เนี่ยทางเข้าบ้านได้ สวยๆเลยครับเพื่อนๆประตูกว้างนะครับ เนี่ยฮะ เข้าไปนะครับที่ราวประมาณสองงานครับเพื่อนๆเข้ามาก็นี่ครับ โรงรถนะครับจอดได้สามคัน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอฟ ซี ของผู้จัดการหัวใจเกษตรครับวันนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรครับมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ มีความต้องการอยากมีบ้านนะครับที่แสนอบอุ่นนะครับราคาไม่แพง วันนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรนะครับจะพาเพื่อนๆมาชม บ้านนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวครับเพื่อนๆครับ เป็นบ้านของญาติของผู้จัดการหัวใจเกษตรเองนะครับเจ้าของนะครับอยู่ต่างประเทศจึงนะครับ บอกข่าวผ่านผู้จัดการหัวใจเกษตรนะครับให้หาเจ้าของบ้านหลังใหม่นะครับท่านไหนที่ นะครับ ดวงนะครับสมพงษ์กับบ้านหลังนี้นะครับผู้จัดการหัวใจเกษตรจะพาเข้าไปชมด้านในกันครับเพื่อนๆครับไปเลยครับ ด้านหน้าจะเป็นมุกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ มีเหลี่ยมแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ บันได ขึ้นห้าขั้นนะครับ มีระเบียงด้วยครับเพื่อนๆเจ้าของเนี่ยฮะทำหลังคา กันฝนนะครับแล้วก็มีรางนะครับระบายน้ำฝน ตรงนี้ด้วยครับเพื่อนๆ ประตูเป็นบานนะครับ สไลด์ออกนะครับซ้ายขวานะครับกว้างนะครับเพื่อนๆครับ นี่คือประตู ไปดูด้านในนะครับ อันนี้เป็นห้องรับแขกครับเพื่อนๆครับ ห้องรับแขกก็จะมี ฝ้านะครับฝ้าหลุมโชว์ติดไฟสวยงาม โซนนี้เป็นโซนรับแขกครับเพื่อนๆนี่ครับ โซนรับแขกจะมีหน้าต่าง ด้านนี้นะครับเป็นหน้าต่างคู่ใหญ่ และ เป็นประตูนะครับสามารถที่จะเดินออกด้านนอกได้ ถ้าเราไม่อยากเปิดประตูบานใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะนะครับทำเป็นชุดกาแฟ มาจิบกาแฟตอนเช้าๆนะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งนี้นะครับ ทางนี้เป็นทิศตะวันออกนะครับ บ้านหันหน้าลงทางทิศใต้นะครับห้องนอนใหญ่จะเป็นห้องนี้ครับเพื่อนๆมีห้องน้ำในตัวนะครับ มุมนี้นะครับเดินเข้ามาจะเป็นห้องน้ำนะครับเพื่อนๆนี่ฮะห้องน้ำ ตรงนี้ครับเดินเข้ามาด้านซ้ายเป็นอ่างล้างหน้า มีกระจกนะครับ ชักโครกนะครับเป็นสุขภัณฑ์ชั้นดีเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นนะครับที่สำหรับอาบน้ำ มี ที่ทำน้ำร้อนให้ด้วยครับเห็นไหมครับเรียบร้อยติดทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศนะครับ ให้แสงเข้าได้ด้วยนะครับมีไฟ ไปดูตรงนี้ครับตรงนี้ก็นี่ฮะอันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ประตูฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีอันนี้จะมีหน้าต่าง นะครับบานสไลด์ออก ซ้ายขวานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุกสวยๆนะครับสามด้านนะครับมีกระจกเปิดได้ทั้งคู่นะฮะเพื่อนๆมีกระจกเปิดได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนดูหนึ่งบานเห็นไหมฮะ สามารถที่จะเนี่ยครับดูด้านนอกวิวด้านนอกได้ด้วยนะครับเห็นโรงรถ นะครับเปิดได้ ฝั่งนี้ก็เปิดด้านที่เป็นบันไดเข้านะครับ หัวนอนนะครับหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทิศตะวันตกครับเพื่อนๆครับตรงนี้เปิดได้หมดเลย นี่ครับ นี่เป็น หน้าต่างใหญ่ นะครับเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนิดนึง ปึ๊บ สวยงามนะครับเพื่อนๆครับ ติดไฟ ตรงนี้ก็วางตู้นะครับเพื่อนๆส่วนตรงนี้นะครับก็จะวางเป็น ชั้นเก็บของนะฮะมีปลั๊กไฟนะครับหากจะวางทีวีนะครับก็ได้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ ไปดูห้องนอนอีกนะครับห้องนึง ห้องนอนห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องใหญ่เหมือนกันครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ห้องใหญ่นะครับเตียงขนาดหกฟุตเลยนะครับเตียงหกฟุต ตู้ นะครับ แล้วก็หน้าต่าง หน้าต่างใหญ่เลยนะครับชุดนี้ นี่ครับเพื่อนๆดึงไม่พร้อมกัน นะครับนี่ฮะ เป็นบานกระทุ้งนะครับเพื่อนๆ เป็นบานกระทุ้งเปิดได้ นี่ครับเปิดรับลมได้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ฮะเป็นบานกระทุ้งครับเพื่อนๆครับ เปิดรับลมได้ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ห้องนอนอีกห้องนึงนะครับห้องที่สามครับเพื่อนๆห้องนี้นะครับพอดีพอดีว่าทางเจ้าของนะครับ เอามาเก็บของไว้นะครับแต่เป็นห้องนอนนะฮะเพื่อนๆเป็นห้องนอนนะครับ กว้างเหมือนกันครับเพื่อนๆ กว้างเหมือนกันสามารถใช้ เตียงนอนขนาดหกฟุตได้หมดเลยครับเพื่อนๆครับมีหน้าต่างฝั่งนี้ นะครับ เปิด ระบายแล้วก็ติดไฟให้หนึ่งดวงครับ ปึ๊บเข้ามาห้องห้องครัวใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตรงนี้มีเคาน์เตอร์นะครับทำเคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ เก็บถังแก๊สนะครับ นี่ครับปลั๊กไฟ เนี่ยเสียบนะครับกระติกน้ำร้อนอ่างซิงค์นะครับ นี่ฮะที่เก็บของตรงนี้ก็สามารถ ระบายอากาศได้ส่วนตรงนี้มองเห็นหลังบ้านนะครับ นี่คือห้องครัว ห้องน้ำอีกห้องนึงนะครับไปดูกัน ปึ๊บห้องน้ำห้องนี้ห้องใหญ่ครับเพื่อนๆนี่ฮะ ห้องน้ำสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็นี่ครับ ที่สำหรับอาบน้ำ นะครับที่ทำน้ำอุ่นมีครบหมด นะครับนี่ เห็นไหมครับสวยงาม สามห้องนอนสองห้องน้ำ สวยๆเลยครับเพื่อนๆครับ เดินออกมาด้านนอกนะครับบ้านหลังนี้ค่อนข้างสูงนะครับบันไดห้าขั้นนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะฮะอยากมีบ้านนะครับ นี่เลยครับบ้านสวยๆ ที่นะครับ ที่นี่กว้างนะครับ บ้านถูกวางไว้ ตรงกลางนะครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนิดนึงครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะบ้านสวยๆเลยครับ หลังใหญ่มากนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับ นี่ครับ มีรั้วสูงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังก่อนนะเพื่อนๆครับระบบน้ำนะครับ มีถังนะครับ เก็บน้ำให้เรียบร้อยนะครับนี่ฮะ หลังบ้านนะครับแล้วก็มี ตัวปั๊มน้ำให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ด้านหลังบ้านนะครับ หน้าต่างประตูทางขึ้นนี่ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชมคลิปนี้ของผู้จัดการหัวใจเกษตรแล้วนะครับมีความสนใจ ผู้จัดการหัวใจเกษตรนะครับจะขึ้นเบอร์โทรนะครับสำหรับติดต่อนะครับเป็นเบอร์ของผู้จัดการหัวใจเกษตรเองนะครับ มีอยู่สองเบอร์นะครับผมจะขึ้นเอาไว้นะครับไม่ได้ผ่านนายหน้านะครับ เจ้าของบ้านขายเองนะครับสามารถที่จะ ต่อรองกันได้ครับเพื่อนๆถ้าได้ชมคลิปแล้วมีความสนใจเพื่อนๆไหนที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีหรืออยู่ต่างจังหวัดอยากจะมาอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ตรงนี้นะครับเทศบาลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีไม่มีน้ำท่วมนะครับถ้าซื้อเก็บเอาไว้นะครับราคาดีมากนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว แล้วก็ห้องรับแขกพื้นที่ราวนะครับ สองงานนะครับตัวบ้านอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหวังว่า จะได้เจ้าของใหม่ในเร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับ